Vlad and Niki.
ฮะ อาฮะ ได้เวลาสนุกแล้วสิ ว้าว อือฮึ ของเล่นครับของเล่นของเล่นครับของเล่นครับของเล่นครับของเล่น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 ฮะ เลือกของเล่นเลยได้ ว้าวว้าว วางเงินไว้ตรงนี้เลย เร็วสิเร็วสิเร็วสิเร็วเข้า หา แล้วขนมของผมไปไหน
No!
ได้โปรดละได้โปรด หาไม่นะไม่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  ไม่นะ เร็วเข้า หาโหไม่เอาหน้าหาไม่ หาหาล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
Упси.
บายบาย โค้กแฟนตาสนิเกอร์โค้กแฟนตาสนิเกอร์ โค้กแฟนตาสนิเกอร์คิสมาเร็ว วางเงินไว้เลย No! อ๋อรู้แล้วอยากได้รถสินะ P U
Упси.
บายบาย ของแฟนตาสนิเกอร์ของแฟนตาสนิเกอร์
เหมียวเหมียวเหมียว
ของแฟนตาสนิเกอร์ของแฟนตาสนิเกอร์
หา โอ้โทรศัพท์ใหม่ ว้าว
วางเงินไว้เลยครับ
อือฮึ โอเค
แล้วเข้าครับแม่
ซ้ายขวามาเร็ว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  เย้ โธ่ โทรศัพท์แม่ล่ะ
โอ้ยตาย
โอเค เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า หา หา
ไว้รอบหน้านะครับแม่
อืม
อ้าว
โอ้เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบโอ้
ขอโทษทีครับแม่
อืมก็ได้
ฮะ ฮะ อ๋อ นี่ของแม่ครับ
โหขอบคุณนะว้าว
เย้เย้
โอ้
อันนี้ของนาย
ขอบคุณนะนิกกี้
ยิ่งใจดีจะยิ่งเจ๋ง
อ่าใช่แล้วล่ะ
อ้าวไฟไหม้บ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า ได้เวลาฮีโร่ออกโรง ไฟมอดแล้ว เจ๋ง สุดยอด แล้วเข้า เจ๋ง โอ้ ไปกันเลย ว้าว ฮ่าฮ่า เอ้ย
Okay.
ว้าว ไปกันเลย ไปกัน Oh no! ได้เวลาสนุกแล้วสิ ไปกันเลย อือฮะ เจ๋ง อุ๊ย หวัดดี เจ๋ง เร็วเข้า
Okay.
มาเล่นบริกกัน บรืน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  เจ๋ง Oh yeah! Oh yeah! สุดยอด ไปกันเลย เย้
คริส นี่คริส คริส คริส เอาโทรศัพท์มานะ
ไม่ไม่
หืม โอ้นึกออกแล้ว หวัดดีจ้ะวลาหวัดดีจ้ะนิกกี้
หวัดดีฮะ
มาเล่นกับคริสกันดีกว่าโอเค
โอเคครับแม่
หวัดดีจ้ะเร็วเข้าไปเลย
หวัดดีฮะแม่ แม่ นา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 
ว่าไงคริส
ว่าไงคริส
อ่า หา อ๋อโอ้อืม อ๋อ
โอ้ นิกกี้ช่วยหน่อย No! ประตูปิดแล้ว หา
ของเล่น
ของเล่น
แสงวิบวับ
แสงวิบวับไปหาของเล่นกัน
เย้ ไปเลย
ไม่มีเลยลองปิดไฟดีกว่า
ไม่มีเลย
เจอแล้ว
ว้าว
เจออีกอันแล้ว เจออีกสองอันแล้ว
ยู เราเจอแล้ว
ประตูเปิดแล้ว
อ้า
โอ้เกิดอะไรขึ้นนิกกี้
ว
โอ้นิกกี้ดูสิ เล่นแล้วเอาชนะให้ได้ เจ๋ง เย้
เย้
ชนะแล้
ชนะแล้ว
ว
ไปกันเลย
ว้าวหารถสิบห้าคัน
มาเริ่มเลย ว้าว มันติดอยู่ในสลาม
โอ้เจอแล้ว ว้าว เจอครบแล้ว
เหมือนกัน
โอ้เจอแล้ว
ฮะ
โอ้ฮึบคันสุดท้าย ทำได้แล้วเย้ ว้า
ว้า
ว
ว
หาของเล่นสามชิ้นมาหาของเล่นกัน เจอแล้ว ไข่ซูรู
เจอไข่ซูรูแล้ว เย้
เจอแล้ว
หนึ่งสอง
สาม
ภารกิจเสร็จสิ้นไปกันเถอะ ว้า
ว้าว
ว ว้าวยาบีอาบีบีอา
Yeah เด็กๆอยากเล่นกันไหมวลาด นิกกี้ ไม่ครับไม่อยากเล่นแล้ว เย้